อยากหมูย่างคักครับมื้อนี้มาลุ้นว่าสิเปิดบ่พุ่นน่ะผู้อยากทำหนาไปวังกิโลนึงละ ตือดึดตือดึดตือดึด เปิดไฟแต่บ่มีคน
เปิดไฟก็เปิด
มันเปิดไฟก็เปิดแล้วเนาะ โอ้ยิ้มมุยเลย เปิดครับเปิดมื้อนี้ เทศกาลชูช็อกแต่ว่าเปิด
ไอโอ
ดีใจขนาดครับ
วาสนาไอโอมีอยู่สละ
กินหมูย่างครับ
จะเขาเปิดจากโมงหรือบ้างเนี่ย เปิดแล้ว
มันบำรุงครับหลังจากวันหยุด ร้านหมูย่างเกาหลีครับ นี่ครับชมหน้าผู้อยากถึกใจครับ คันบ่เปิดนี่เจอทุบแท้มื้อนี้ เมนูเรียกน้ำย่อยครับ ผักครับผมผัก บริการตัวเองนะครับบุฟเฟ่ครับหมูย่างสไตล์บุฟเฟ่ครับ เมนูอาหารครับผม มีหมูไก่ฮอทดอก ไก่หมักหมูหมักสั้นยบสั้นครับ
วาสนา หน่อยที่เขาที่จะเปิด
จัดเต็มคาราเบลนะครับมื้อนี้
ไปที่
จัดเต็มเลยนะจัดเต็มเลยนะ
เต็มเต็มเต็ม
กินให้มันเจ๊งไปเลย
คอยมานาน
ยอมพุงแตกดีกว่าแดกไม่อิ่ม เครื่องเคียงครับผมกิมจิกระเทียมดอง
มีอย่าง
<laughs> เปล่า
มีอย่างเนี้ย
อันนี้เมนูไล่อาหารสำหรับคนบ่อยากย่างครับผม ผัดเป็ดครับ สไตล์ นี่คือผัดกิมจีครับ กิมจีใส่ง่าครับ กับใส่วิญญาณหมูครับผม เต้าหู้ครับสายคีนๆผู้ใดมักเต้าหู้ ยำสลัด มาผม